ตอนค่ำนะครับ อาหารค่ำ จะมารีวิวการทำไข่เจียว อันนี้ไข่นะครับ ไข่ 2 ฟอง เดี๋ยวถือโทรศัพท์มือเดียว ตอกไข่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอตอกไข่ก่อน จากนั้นนะครับ ผมก็ใส่ซอส ครึ่งช้อนก็พอ เดี๋ยวมันเค็ม พอดีวะเนี่ยนี่ซิมมึงวะ <laughs> สูตรอะไรไม่รู้ กินได้ก็พอละ โอเค ต่อไปเราจะไปทอดนะครับ กระทะพร้อม ล้างเรียบร้อย โอเค อะไรเนี่ย โอเค ปิดสวิตช์ก่อนจะข้าว มา ถึงเวลาทอดมันแล้ว อาหารบ้านๆ ต่อไปลูกพ่อ คนสักเล็กน้อยนะครับ เชฟกระทะอะไรนี่ ไฟฟ้า รายการทำอาหารครั้งที่5ของผมแล้ว ร้อนได้ที่หรือเปล่าไม่รู้ โอเคมันลงหรอก อีกมือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่นะครับ ไม่สะดวกเท่าไหร่แต่ก็ทำได้อยู่ ไข่เจียว สูตรบ้านๆ กำลังหอมเลย เว้ยไฟมันแห้งโหด กระทะไฟฟ้าก็ดีนะครับ ทำกับข้าวกินง่ายนิดเดียวไม่ต้องดังไฟ ไม่ต้องเปลืองแก๊สครับ เปลืองแต่ค่าไฟก็พอ น่ากินไหม ได้เสร็จแล้ว แต่2 ทุ่มแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย ป๊าบ เข้าให้ เฮ้ย อะไรวะ ยังไม่ร้อน มันฮ้อนแน่ดิ ผมเป็นคนอีสานนะครับ พูดไทยไม่ค่อยชัด พูดอีสานนะ คือน่าได้กินให้เย็นนี้ คนมัน ไผเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นกะเบิ่งไว้ แค่นี้ละ เฮ็ดกินเองอยู่บ้าน <laughs> ไผทอดไข่เจียวบ่เป็นอีก คงบ่มีหรอกเนาะ โอเค มันจะไหม้บ่นี่ โอ้ย เดี๋ยวหาจานใส่ก่อน เรียบร้อยครับ ตักใส่จาน พร้อมรับประทาน พร้อมสิแตก